อ๋อ กดผิดอ๋อนี่ไงคุณอัศวินคุณอัศวินอ่ะไปไหนแล้ว อ๋อเดี๋ยว เขาวิ่งไปตอนไหนนะ สวัสดีชาว Identity V ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้ง Shiro เองครับผม วันนี้เสียงผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเป็นร้อนในอยู่ครับผม เพราะฉะนั้นเสียงคลิปนี้มันอาจจะแปลกๆแล้วก็อาจจะฟังดูแบบบางครั้งอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมเพราะผมเป็นร้อนในหนักมากแล้วก็เจ็บปากมากๆแบบอ้าปากแทบไม่ได้เลยครับผม และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจอกับพี่อันวาเมนหลักของผมเองครับผมคือผมไม่ได้แตะพี่อันวามาหลายวันแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับไปเล่นพี่อันวาดูแล้วกัน อยากกลับไปเล่นพี่อันวาดูจัง <laughs> โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูในคลิปกันเลยครับ เอาล่ะเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือผมไม่ได้เล่นพี่อันวามาหลายวันแล้วอ่ะคือแบบจะไหวหรือเปล่านะ แล้วเธอเกิดตรงไหนกันบ้างนะ อ๋อ กดผิดกดผิด ฮะกดผิดอ่ะ โอ้ ตัวใหม่ซะด้วยสวัสดีครับคุณนักธนู นักธนูครับอ๋อเดี๋ยว ทุกคนครับคือผมกดปุ่มผิดแล้วผมก็ลนว่าแบบกดปุ่มออกมันอยู่ตรงไหนจนทำให้มือผมไปกดโดนหยุดอัดวิดีโอเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นครับตัดภาพไปตอนเซอร์ล้มเลยดีกว่า เอาล่ะในที่สุดก็ล้มสักทีเมื่อกี้มือผมลั่นไปกดโดนหยุดอัดคลิปซะด้วย ผมจะรั่วเดี๋ยวปุ่มวางอยู่ตรงไหนอ๋อ คือผมปรับปุ่มอันวาทิ้งไว้อะแล้วพอกลับมาเล่นแล้วผมลนอะผมลืมว่าผมปรับปุ่มอะไรไปบ้างอะ เอาไปนว่าไหนๆก็ล้มแล้วจะมีใครมาช่วยหรือเปล่านะ ไม่มีเหรอ มันต้องมีสิทุกคนจะปล่อยเพื่อนตายจริงเหรอครับทุกคนจะปล่อยเพื่อนตายจริงๆเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ มาช่วยเพื่อนกันหน่อยก็ดีนะอ๋อนี่ไงคุณอัศวินคุณอัศวินอ่ะไปไหนแล้ว อ๋อเดี๋ยว เขาวิ่งไปตอนไหนนะ เขาวิ่งไปตอนไหนนะทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เดี๋ยว นี่ไง โอเค เอาฟาดไปก่อนเอาไทยมาซะด้วยโอเค โอเค อ่ะพังไปก่อน ฮึบ ไหนดูซิวิ่งไปทางไหนนะตรงนี้มีใครปั่นอยู่หรือเปล่าโอ้กระตุก อ๋อดูเหมือนจะเป็น mechanic ปั่นอยู่ตรงนี้แฮะ อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราวางโซนเครื่องไปก่อนแล้วกันตรงนี้มี2เก้าอี้ด้วยนะ ดีจังเลยตรงเนี้ยโอ้3เลยเหรอโอ้ ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยอะ นี่ ช่วยก็รีบช่วย โอ้โห แล้วตีโดนเก้าอี้ ผมจะบ้าตาย อ่ะ เอาไปก่อนหนึ่งแผล โอเค วิ่งไปไหนอ่ะ กลับมาก่อน กลับมาอ๋อไม่ถึง ไม่ใช่ไม่ถึง เลย นี่ไง ไปไหนครับ กลับมาก่อน โอ้ย กลับมาก่อน จะไปไหน กลับมา โอ้ย กลับมา โอ้ย ไม่โดน กลับมา นี่แน่ เรายังไม่ล้มเลยนะ ไม่น่าแชร์แผลเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ผมมีบิง ผมมีบิง สบายอยู่แหละ ไปไหนครับ กลับมา โอ้ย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  ไปไหน คุณนักธนูกลับมาก่อนครับ มันเฉียไปยาแล้ว กลับมา เดี๋ยวนี้ โอเค เจ็บปากอะ เป็นร้อนในหนักมาก อ่ะ โอเค นั่งไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เอาล่ะ ไหนดูซิมีใครปั่นอยู่ตรงไหนบ้างนะ ข้างหน้ามีคนปั่นอยู่หรือเปล่า ไม่มี อ๋อมี นี่ไง อ๋อไม่โดน อ่ะ คุณแมคคานิกจะไปไหนครับ แม็ก แต่ว่าทุกคนไม่เห็นอะไรเนาะ โอเค คุณแมคคานิกจะไปไหนกลับมา เจ็บปากอ่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะ เจ็บปากหนักมาก โอเค คุณแมคคานิกครับ กลับมาก่อนได้ไหม คุณแมคคานิกครับ กลับมา โอ้ไม่โดน คุณแมคคานิก มันเสียเวลารู้ไหม มันเสียเวลารู้ไหม อ้าวจุดไปซะแล้ว ไม่นะ เสมอก็ยังดี ขอเสมอก็ยังดี ตาแรก ตาแรก ตาแรกในการกลับมาเล่นพี่อันวาของผม อย่างน้อยขอเสมอได้ไหม ไม่อยากได้ ไม่อยากแพ้เลย เสมอใช่นะ ให้ผมได้เสมอก็ยังดีนะครับ คุณแมคคานิก นี่แน่ แมคคานิก คุณแม็ก กลับมา โอเค เอาล่ะ ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะครับ ไหนดูซิเก้าอี้ตรงไหนนะ เก้าอี้ตรงนี้ก็ได้ เอาล่ะ แล้วเขาเปิดประตูฝั่งไหนวะ ฝั่งนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ไหนดูซิ จริงๆแบบนี้ประตูมันไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่นะ จะออกประตูกันหรือยังครับ ไม่ออกตุยนะ ไม่ออกผมฟาดนะ ไม่ออกผมฟาดนะ โอ้ย ไปตีด้วย นี่เนี่ย ออกได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็เสมอได้ก็ยังดีครับ ฮิฮิ